แล้วสำหรับ Billkin Space
ครับก็ ตอนนี้เราอยู่ที่ Billkin Space นะครับผมอยู่ที่สยามเซ็นเตอร์ชั้น1นะครับผมก็เป็นที่ที่จริงๆแล้วเราก็ ทาง BillkinEntertainment เนี่ย X กับทาง Sculpture นะครับผมเปิดเป็นเหมือนเป็น Experience Zone นะครับที่เหมือนกับว่าทุกคนเนี่ยมาได้มาเดินดูได้มาถ่ายรูปแล้วก็มีตู้ถ่ายรูปเป็นเหมือนเป็นไฮไลท์ของที่นี่นะครับก็จะมีห้อง2ธีมนะครับก็จะมี Relics Random Room นะครับก็จะเป็นตู้ถ่ายรูปแบบหนึ่งที่มันก็จะมีเหมือนเนื้อเพลงแล้วก็จะมีกิมมิคของมันนะครับอีกอันหนึ่งก็จะเป็น Golden Hours Room นะครับก็จะเป็นห้องที่ เป็นธีมเดียวกับแฟนมีตนะครับผมเรื่องของการจัดแสงหรือจัดม่าน
เออทำไมถึงอยากเปิดตรงนี้ขึ้นมา
ครับ
ทำไมถึงอยากเปิดตรงนี้ขึ้นมา
ก็จริงๆก็รู้สึกว่าพอเราเริ่มทำบริษัททำเพลงแล้วก็กำลังจะมีแฟนมีตอะไรเงี้ยก็จริงๆแล้วอยากจะเหมือนกับว่าเพิ่ม experience อยากจะมาเจอทุกคนอยากให้ทุกคนเหมือนกับว่า
ไปคิดแฟนคลับมากขึ้น
ได้มาสนุกได้มาเหมือนกับว่าได้มามีประสบการณ์ร่วมกันที่นี่ด้วยอะไรเงี้ยก็เลยเหมือนกับว่าคุยกันกับทางพี่ๆอะไรเงี้ยรวมถึงว่ากับทาง Sculpture ก็เลยคิดเป็นไอเดียของการเปิด space นี้ขึ้นมาให้ทุกคนได้เหมือนกับว่าได้มาอยู่ในที่ที่เป็นที่ที่เราอยากจะจัดสรรขึ้นมาอยากให้มันเป็นอย่างที่เราอยากให้มันเป็นอะไรเงี้ยครับ
เรียกว่าแฟนๆมาก็เหมือนได้มาเจอเราที่นี่เนาะ
ก็เราก็จะน่าจะแวะมาดูบ่อยๆเลยครับผมใช่
ออกแบบดีไซน์เองเลยไหมคะ
ก็เป็นทาง Sculpture lead มาให้แล้วก็มีการคุยกันแล้วก็มีการเหมือนโยนไอเดียกันคอมเมนต์กันอะไรเงี้ยครับก็เรื่องของ detail ทีม BillkinEntertainment ด้วยทีม Sculpture ด้วยก็ร่วม craft ขึ้นมาจนเป็น Billkin Space ครับ
พอได้เห็นแล้วถูกใจไหมคะ
ชอบมากครับจริงๆได้เห็นตั้งแต่ตอนที่มันเป็นแบบอะไรเงี้ยทั้งแบบไฟหรือว่าเนี่ยต่างๆอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเอ้ยแบบมันเท่แล้วมันก็แบบได้เป็นเหมือนที่เราอยากจะให้มันเป็นเลยก็สวยครับผมชอบครับ
เออ อย่างนี้จะอยู่นานขนาดไหนคะหรือว่าอยู่ไป
ก็จริงๆขึ้นอยู่กับ หลายๆอย่างเลยครับจริงๆยังไม่ได้คิดว่าจะแบบจะอยู่ถึงเมื่อไหร่อะไรเงี้ยก็ถ้าเกิดว่า อีก3วันไม่มีใครมาเลยก็เดี๋ยวเราก็ปิดได้เลยครับเราปิดได้เลยแต่ถ้าเกิดว่าคนยังมาอยู่เราก็รู้สึกว่าพอเราทำแล้วคนชอบอะไรเงี้ยเราก็
เออ
enjoy ที่เราจะเหมือนกับว่าคิดทำอะไรใหม่ๆปรับเอ้ยเอาอันนี้ออกเสริมอันนี้ใหม่เพราะเดี๋ยวเราพอ ในอนาคตเราปล่อยเพลงใหม่มันก็จะมีอะไรให้เรามาเล่นให้เรามาทำให้เรามาแบบลองสร้างพื้นที่นี้ให้มันสนุกขึ้นไปอีกด้วย
อืม
เรียกว่ามาแล้วมาซ้ำได้
มาแล้วมาซ้ำได้เพราะเดี๋ยวก็จะมีอาจจะมีเปลี่ยนไปเรื่อย
ก็ปรับเปลี่ยนเรื่อย
เออ
แต่ถ้าเกิดว่ายังไม่ทันเปลี่ยนไม่มีใครมาก็ปิดก่อนได้เลยครับ
ๆแต่วันนี้แฟนคลับแน่นเลยนะคะมาให้กำลังใจ
โอ้ยขอบคุณมากขอบคุณมากครับขอบคุณมากอย่าลืมเข้ามาถ่ายรูปกันนะครับ
อ่ะให้
ถามนิดนึงพูดถึงโทนสีเลือกเป็นสีเหลืองกับสีทองเพราะว่า
ก็จริงๆหลักๆก็เป็นธีมของศิลปินด้วยหนึ่งนะครับหมายความว่าเราตั้งแต่เราทำอยู่ที่ค่ายอะไรเงี้ยออกมาเรารู้สึกว่าเราชอบโทนสีส้มโทนอะไรอย่างเงี้ยครับบวกกับพอเรามาทำแฟนมีตที่เป็นธีมของ Golden Hours อะไรเงี้ยมันก็เลยเป็นการไล่เฉดของแสงโทนนี้ด้วยแล้วก็รู้สึกว่าเราอยากจะเกาะ ธีมนี้เข้ามาทำในพื้นที่นี้ด้วยครับ
ให้บิวกิ้นฝากไป
ตัวเนื้อเพลงเหรอคะมีความหมายอะไรไหม
อะไรนะครับ
เนื้อเพลงที่เลือกมาไว้อะไรอย่างเงี้ย
ก็จริงๆแล้วก็เป็นท่อนฮุกนะครับชอบตัวเองตอนอยู่กับเธอนะแต่ถ้ามีเพลงใหม่ก็อาจจะเปลี่ยนท่อนไปเรื่อยๆแต่ก็อย่างที่บอกถ้าไม่มีใครมาก็ท่อนนี้ก็ไปได้เลยครับไปได้เลย ทีหน้าผมก็ไปติดห้องนอนได้เลยครับ
อ่าพูดขนาดเลยให้ชวนแฟนๆดีกว่ามาดีกว่าได้อยู่นานๆ
อ่ะเชิญชวนแล้วกัน เชิญชวนด้วย
ครับก็ถ้าใคร
เนาะ
ว่างๆหรือว่าเดินผ่านมาเล่นสยามนะครับก็ เดินเข้ามาดูได้นะครับผม ไม่ต้องซื้อบัตรนะครับผมเดินเข้ามาดูได้เลยครับมาถ่ายรูปได้แบบตามสบายเลยนะครับผมก็เดี๋ยวก็จริงๆเราก็มีคุยกันว่าเราจะทำนั่นทำนี่เติมนั่นเติมนี่ระหว่างทางอยู่เรื่อยๆเลยครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าใครอยากจะมาถ่ายตู้ถ่ายรูปสองอันนี้ก็ได้เลยครับผมได้เลยครับยินดีมากๆครับ
จะมีเซอร์ไพรส์ไหมกินมาบุกมาด้วยตัวเองเลยอย่างเงี้ยมีปะ
ก็จริงๆมีคุยกับทางสารแนอยู่ด้วยครับ ล้อเล่น ล้อเล่นล้อเล่น
รายการ
ล้อเล่นล้อเล่น ล้อเล่น ก็มีคิดบ้างแต่ว่าน่าจะเดินมาดูบ่อยๆอยู่แล้วอะไรเงี้ยเพราะว่าแบบก็ อยากจะแบบอยากเป็นพื้นที่ที่เรารู้สึกว่าเราอยากมาแล้วเราอยากจะสนุกอยากจะอยู่ในมูดที่เรารู้สึกว่าเป็นพื้นที่ของเราด้วยอะไรเงี้ยครับ
อืม
ที่ไหนเริ่มเมื่อไหร่คะเริ่มเมื่อไหร่
เริ่มเริ่มเมื่อไหร่
อะไรนะครับคุณ บีว่าไงนะฮะ
ที่ไหนเริ่มเมื่อไหร่
ก็อยู่ที่สยามเซ็นเตอร์นะครับผมเปิดวันที่3กันยานี้นะครับผมมีตู้ถ่ายรูปเลยนี่เลย ครับ
โอเค
อ่ะถามถึง Summer Sonic บ้างค่ะเป็นไงบ้างคะกลับ
เป็นไงบ้างคะ
ครับ
มาแล้ว
กลับมาจากญี่ปุ่น
โหดีมากครับดีมากดีใจมากดีใจมากแล้วก็เรารู้สึกว่า เราไม่เคยไป perform นอกประเทศมาก่อนแบบจริงจังอะไรเงี้ยครับก็พอเราได้ไปแล้วก็ ได้เจอเป็นแฟนๆที่นู่นด้วยอะไรเงี้ยที่เหมือนกับว่าเขาก็มีส่ง DM มาหรือว่าพิมพ์อะไรมาเราก็ตื่นเต้นแต่เราก็ไม่รู้ว่าเหมือนกับว่าที่จริงเป็นยังไงอะไรเงี้ยพอไปถึงเราก็รู้สึกว่า เฮ้ยเราได้รับการต้อนรับอย่างดีอะไรเงี้ยแล้วมีคนที่ฟังเพลงเราอยู่ที่นั่นจริงๆมีคนแบบตามมาดูที่ Summer Sonic มีคนซื้อบัตรมาดูที่ Summer Sonic Extra อะไรเงี้ยเราก็ มันเหมือนเราดีใจแบบบอกไม่ถูกเลยอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่า happy มากๆแล้วก็แฟนๆที่นู่นแบบน่ารักมากครับ
อืม
อย่างก่อนขึ้นเวทีตื่นเต้นไหมคะ
ตื่นเต้นครับตื่นเต้นเพราะ
อืม
เหมือนพอไปอยู่ใน music festival ที่ก็มีศิลปินแบบระดับโลกเยอะอะไรเงี้ยแบบตั้งแต่เราเดินอยู่หลังเวทีเจอคนนั้นคนนี้เราก็แบบ
ใหญ่
โอ้โหตื่นเต้นมากอะไรเงี้ยแล้วแต่ละคนเราพอเราได้ไปดูโชว์ของคนอื่นแล้วทุกคนแบบเต็มที่มากทุกคนแบบทำโชว์ดีมากอะไรเงี้ยเราก็ตื่นเต้นตื่นเต้นมากครับ
อืม
ตอนที่อยู่บนเวทีอะกินภาพที่มองลงมาเป็นความทรงจำแบบไหนสำหรับเรา
เหรอคือจริงๆอ่ะแฟนแฟนชาวญี่ปุ่นเขาก็จะมีวัฒนธรรมในการฟังเพลงของเขาอะไรเงี้ยคือเขาก็จะไม่ได้ร้องตามหรือว่าไม่ได้แบบส่งเสียงอะไรเงี้ยแต่หมายถึงว่าเขาก็จะสื่อสารผ่านทางอื่นเรื่องของการแบบชูมือหรือว่าการที่เขาแบบมองหน้าเราหรือแม้กระทั่งแบบบางคนแบบดูแล้วเขาก็แบบร้องไห้ออกมาอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเออเราดีใจเราแบบรู้สึกว่าเขาก็ enjoy ในรูปแบบในวิธีการของเขาอะไรครับ
เออไอ้ที่ตอนแรกตกใจไหมบอกไม่มีเสียงกรี๊ดไม่มีอะไรให้ได้ยิน
ก็งงนิดนึงครับก็งงนิดนึงออกไปแล้วก็แบบเฮ้ยฮัลโหล Summer Sonic แล้วก็กริบเลยอะไรอย่างเงี้ย
เออ
แต่ก็แบบเหมือนกับว่าพอลงมาใช่ครับก็ได้รู้ว่าเหมือนกับว่ามันเป็นวัฒนธรรมของเขา
เป็นกฎของเขา อืม อ่ะเป็นไงบ้างคะกระแสตอบรับค่อนข้างดีเหมือนกันแฟนๆให้กำลังใจแน่น
ก็ขอบคุณมากครับทั้งแฟนๆที่ญี่ปุ่นด้วยแล้วแฟนๆแบบต่างประเทศที่ตามมาดูด้วยรวมถึงแฟนๆชาวไทยที่ไปแล้วก็ให้กำลังใจอยู่ที่นี่ด้วยอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่ามันก็เป็นอีกก้าวหนึ่งของเราเหมือนกันที่เรามีโอกาสได้ไปทำอะไรที่เราก็ไม่เคยคิดว่าเราจะมีโอกาสได้ไปทำเลยพอได้ทำก็ ดีใจมีความสุขมากครับเราก็รู้สึกว่าอยากทำอีกอยากจะแบบพัฒนาอยากทำอะไรที่มันกว้างขึ้นไปอีกใหญ่ขึ้นไปอีกเลยครับ
อ่ะเห็น เอาเพลงไปแปลงเป็นภาษาญี่ปุ่นด้วย
ใช่ครับก็จะมี part ของโชว์ที่จริงๆแล้วเราก็มีการ ทำเนื้อของเพลงกีดกันอะไรเงี้ยใน hook สุดท้ายให้มันเป็นเพลงเป็นเนื้อภาษาญี่ปุ่นอะไรเงี้ยคิดลายประสานทำอะไรใหม่กับพีพีด้วยอะไรเงี้ยครับ ก็ดีที่แฟนๆแบบชอบ
อ่ะเห็นมีตามไปดูโปรเจกต์ต่างๆด้วย
ใช่ครับก็มีแฟนๆแบบทำแบบรถ รถเหมือนป้ายติดรถให้แล้วก็แบบซื้อพวกเหมือน
บิลบอร์ด
ดิจิตอลบิลบอร์ดอะไรเงี้ยแล้วก็มีโอกาสได้ตามไปดูก็ ชีวิตนี้ไม่เคยคิดว่าจะมีหน้าไปอยู่บนแบบบิลบอร์ดที่ประเทศญี่ปุ่นอะไรเงี้ยครับตั้งแต่เด็กๆไปแล้วก็ชอบมากอะไรเงี้ยครับ
ความรู้สึกตอนนั้นมันเป็นยังไงบ้างคะ
โอ้มันแบบมันมองเหมือนเรามองแล้วก็แบบยิ้มอะไรเงี้ยคนข้างๆก็มองว่าเฮ้ยเป็นใครวะเนี่ยแบบอะไรเงี้ยแล้ว
ฝันอะไรอย่างเงี้ย
ก็ดีมีความสุขครับมันแบบ ไม่คิดว่าเราจะมีโอกาสแบบได้มาเจออะไรแบบนี้อะไรเงี้ยครับ
เออเรียกว่าโตเกียวแตกนะคะ
โอ้ไม่แตกแล้วครับ <laughs> ก็ใช้ชีวิตกันแบบปกติอะไรเงี้ย ก็ดีใจมากกว่าที่คนตาม
เออ
เหมือนวันที่เราขึ้นเราเห็นแฮชแท็กไหมว่าแบบติดเทรนด์ด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ก็มีตามดูเพราะว่ามีพี่ๆในทีมเขาก็จะคอยอัปเดตเราตลอดเรื่อง feedback ของงาน feedback ของการแบบไป
อ่า
press ที่นู่นอะไรอย่างเงี้ยครับ
อย่างนอกจากไปงานเราได้ไปพักผ่อนเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยไหมคะ
ใช่ก็เสร็จแล้วเราก็ญี่ปุ่นไม่ได้ไปมาสักพักหนึ่งก็เลยถือโอกาสอยู่ต่ออีกนิดหน่อยอะไรเงี้ยครับ
เป็นยังไงบ้างคะถือว่าได้พักไหมครั้งนี้
ก็ได้พักนะครับดีใจได้ไปดิสนีย์แลนด์นะครับ ดีใจ ดีใจ
ไม่ได้ไปนาน
ไม่ได้ไปนานแล้วผมชอบดิสนีย์แลนด์มากเลยแล้วก็แบบได้ไปเดินกินเดินเที่ยวพอเราโตขึ้นเราก็มีที่หลายๆที่ที่เราอยากจะไปมากขึ้นด้วยนะแล้วก็มีโอกาสได้ไปอะไรอย่างเงี้ยครับ
เออ
อ่ะติดใจไหมคะกับโชว์ต่างประเทศ
อะไรนะฮะ
ติดใจไหมเออ
ก็ชอบนะครับหมายความว่าจริงๆแล้วที่ไหนที่มีคนรอดูเราเราก็อยากจะไปทุกๆที่ครับเรารู้สึกว่าเราอยากจะ ไปขอบคุณมากกว่าที่จริงๆแล้วเขาก็ ติดตามเราแบบ ชอบงานเราแบบให้คุณค่ากับสิ่งที่เราทำเนี่ยเราก็อยากจะไปเจออยากจะไปขอบคุณอยากจะไปร้องให้เขาฟังแบบทุกๆที่อยู่แล้ว
อ่า เออจริงมีติดต่อมาเยอะไหมครับกับงานต่างประเทศ
จริงที่ไทยเราไปไหนอีกไหมคะ
ก็มีบ้างครับมีอยู่บ้างแต่ว่าจริงๆแล้วก็ด้วยเรื่องโควิดด้วยอะไรเงี้ยก็ทำให้ บางประเทศก็ยังไปไม่ได้หรือว่า บางประเทศก็ยัง ไม่มีติดต่อมาหรืออะไรเงี้ยก็หลายๆอย่างก็จริงๆแล้วก็มีนอกจากอันนี้ก็มีเข้ามาแล้วก็มีคุยกับทางทีมอยู่ตลอดเลยครับมีป้าบีครับ
มีที่ไหนบ้างที่ติดต่อเข้ามาประเทศไหนบ้าง พอเราไหมครับ
ก็จะมีใกล้ๆนี่ก็มีหรือไกลๆก็มีอะไรอย่างเงี้ยครับก็มีหลากหลายรูปแบบงานด้วยอะไรเงี้ยครับก็มีหลากหลายมีไปขึ้นงานเขาหรือให้เราไปโค้ชงานอะไรเงี้ยก็มีหลายแบบ
มีโอกาสได้ไปไหมคะ
ใช่ ก็คิดว่าอยากจะมีโอกาสได้ไปดีกว่าอะไรเงี้ยถ้ามีโอกาสได้ไปก็ ไปแน่นอนครับไปแน่นอนอยากไปครับ
เออไอ้จริงรู้สึกไงที่คิวฮอตทั้งในไทยแล้วก็ต่างประเทศ
โอ้ยเดือนนี้เริ่มว่างแล้วครับ
อ่าขายหน่อยขายหน่อย
เนี่ยกลับมาก็2 วันเนี่ยวันนี้ทำงานวันแรกเลยเนี่ย
เออขายหน่อย
ยังรับได้อีก
โอ้ย billkinentertainment@gmail.com นะครับ
ทำได้ทุกอย่าง
ทำได้ครับทำได้ทุกอย่างครับ
เออ
ที่เราทำได้นะ
เอออาฝากถึงแฟนๆและการต่างประเทศด้วยไอ้ที่แบบว่าติดต่อเข้ามาแล้วถ้ามีโอกาสจะได้ไปเจอกัน
ครับก็ฝากถึงแฟนๆทุกๆคนเลยนะครับผมก็ขอบคุณมากๆก่อนเลยที่ ชื่นชอบติดตามแล้วก็เหมือนกับว่าให้คุณค่ากับงานที่เราตั้งใจนำเสนอมุมมองทัศนคติของเราอะไรเงี้ยครับขอบคุณมากก็ถ้าเกิดว่ามีโอกาสนะครับอยากจะไปเจออยากจะไปขอบคุณอยากจะไปทักทายทุกๆคนต่อหน้าอยากจะไปแบบมองตาใกล้ๆขอบคุณจริงๆนะครับแบบถ้าเกิดว่ามีโอกาสผมก็ อยากไปทุกๆที่อยู่แล้วอะไรเงี้ยก็แต่ว่าในอนาคตด้วยเรื่องของโอกาสหรือว่าเรื่องของอะไรต่างๆก็เดี๋ยวว่ากันแล้วก็เดี๋ยวก็ทีมงานทุกคนก็เต็มที่อยู่แล้วครับผม
แอบแซวนิดนึงชุดบนเวทีของพีพี
ครับ
ดูแหวกมาก
ฮะ
เรามีความคิดเห็นยังไงกับชุดนี้คะ
ก็เป็นความชอบของเขาครับเป็นความชอบเขาเขาก็เลือกเรื่องชุดอะไรเงี้ยพีพีเขาก็จะเหมือน
อ่า
lead อยู่แล้วอะไรเงี้ยเรื่องของชอบอะไรไม่ชอบอะไรเขาก็จะแบบชัดเจนอยู่แล้วเลยก็ดีครับดีที่เห็นเขาได้ทำในสิ่งที่เขาอยากทำแล้วเขาก็มั่นใจแล้วเขาก็ทำมันออกมาได้ดีครับ
เออรู้สึกไงกับความแซ่บขึ้นเรื่อย
ก็ มันก็คงเป็นตัวตนของเขา ที่พัฒนาแล้วก็เหมือนกับว่าเติบโตไปเรื่อยเขาก็คงแบบมีหลายๆพื้นที่ที่เขาอยากจะไป explore มากขึ้นอะไรเงี้ย ก็ดีใจที่เขาเห็นเขามั่นใจในตัวเองมากขึ้นเพราะจริงๆตั้งแต่เราเจอกันแรกๆอะไรเงี้ยเราเคยคุยกับเขาในก่อนที่เราจะเข้ามาทำงานอะไรเงี้ยเขาก็ มีความกลัวหลายๆอย่างมีความกังวลหลายๆอย่างในวันนี้ที่เราเห็นเขาเติบโตขึ้นเขาเก่งขึ้นเขามั่นใจขึ้นอะไรเงี้ยผมว่าก็เป็นเรื่องที่ดีแล้วก็สนับสนุนครับ
ๆเออ เออแต่ว่าเขาแซ่บไหมคะ
เขาก็แซ่บอยู่แล้ว ก็แซ่บตลอดเวลาอยู่แล้วเหมือนผู้จัดการเขาอะ
อ่ะจริงๆแต่ละชุดที่เขาใส่เราตกใจไหม
อะไรนะครับ
เราตกแต่ละชุดที่เขาใส่เราตกใจไหม
ก็จริงๆเห็นตั้งแต่ตอนที่เขาส่งรูป fitting อะไรเงี้ยก็ดีครับก็รู้สึกว่า เราดีใจมากกว่าที่เราเห็นเขาแบบมั่นใจเห็นเขาแบบ มีได้คิดได้ทำในอย่างที่เขาอยากทำอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ผมว่าทุกคนหมายความว่าแฟนๆทุกๆคนทีมงานทุกๆคนอะไรเงี้ยทุกคนก็สนับสนุนให้เขาทำในแบบที่เขามั่นใจแล้วก็มันเป็นตัวตนเขาอยู่แล้วอะไรเงี้ย
มีช่วยเลือกช่วยสกรีนอะไรอย่างเงี้ยไหมครับ
เออแบบว่าขึ้นคู่กันเนาะ
โอ้ไม่เลยครับ <laughs> ไม่ ไม่คือถ้าเขาชอบอะไรเขามั่นใจอะไรเราก็สนับสนุนอยู่แล้วอะไรเงี้ยผมว่าหมายว่าเราก็ คอมเมนต์ในงานของเราเลยผมว่าเรื่องชุดมันเป็นเรื่องแบบตัวตนอะไรเงี้ยแต่ถ้าเรื่องงานเพลงอะไรเงี้ยเราก็มีช่วยคุยกันตลอด
เออ อ่ะอย่างหลายคนแซวว่าเราจะแซ่บบ้างไหมคะตามเขา
อะไรนะฮะ
เออ
<laughs> ไม่เราแบบมาแบบคนละทางกันเราแบบทางนิ่งๆนิ่งๆครับน้อย
พี่ค่ะถามอีกเรื่องหนึ่งมิตเดี่ยว
พูดถึง fan meeting ที่จะถึงนี้หน่อยค่ะ
แฟนมิตเดี่ยวเป็นไงบ้างคะ
ๆครับ ก็อันนี้ก็เป็นอีกงานที่แบบใกล้มากๆอะไรเงี้ยหลังจาก Summer Sonic อะไรเงี้ยก็อีก ประมาณเดือนนึงเนาะวันที่8เลยก็เตรียมตัวเต็มที่เพราะจริงๆงานนี้เราก็ไม่ได้มี PP มาช่วยด้วยอะไรเงี้ยเหมือนกับว่าเราต้อง lead งานนี้ด้วยตัวเองอะไรเงี้ยกับ ทีมงานทุกๆคนอะไรเงี้ยเราก็เตรียมตัวเต็มที่แล้วก็อยากจะทำอะไรใหม่ๆอยากจะทำให้เรา ได้ลองทำอะไรที่เราไม่เคยทำมาก่อนอยากจะเก่งขึ้นอยากจะมีพัฒนาการอะไรเงี้ยอยากจะทำโชว์ให้มันแบบ ที่มันพิเศษให้คนแบบรู้สึกว่าคุ้มค่ากับการแบบสละเวลาเสียเงินมาดูอะไรเงี้ยผมก็ค่อนข้างกดดันเหมือนกันแต่ว่าตอนนี้ก็จริงๆ flow ทุกอย่างก็นิ่งนิ่งแล้วเลยตอนนี้ก็เป็นเรื่องของการซ้อมแล้วครับ
ไอ้จริงเครียดว่าพอมาอยู่เหลือคนเดียวแล้วหลายคนคาดหวังว่าจะต้องมีความพิเศษเกิดขึ้น
ก็กดดันเหมือนกันนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วส่วนใหญ่ที่ผ่านมาก็จะมีพีพีอยู่ด้วยอะไรเงี้ยอันนี้เราก็ใช้เดี่ยว อะไรเงี้ย ก็คิดว่าเราก็คงแต่ผมว่าจริงๆแล้วพอตัวเราทำงานหรือตัวพีพีทำงานหรือว่าเวลาเรามาอยู่ด้วยกันอ่ะผมว่ามันเป็นเคมีคนละแบบแล้วมันเป็น ความรู้สึกที่ไม่เหมือนกันอยู่แล้วอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าใน part ของการที่เราจะต้องมาทำงานคนเดียวเราก็อยากจะทำให้มันเต็มที่แล้วก็ทำให้มันออกมาดีที่สุด
พอแย้มได้ว่าความพิเศษเป็นยังไงบ้าง
ความพิเศษเหรอครับ ก็ เฮ้ยมันจะบอกได้เหรอเนี่ยความพิเศษเหรอ
นิดนึง
ความพิเศษก็จริงๆพอเราเป็น เป็นศิลปินเป็นอะไรอย่างเงี้ยคิดว่าเราก็คงพยายามจะดึง element หลายๆอย่าง
อ่า
ในตัวตนของเรามาอยู่ใน fan meet ครั้งนี้ด้วยอะไรเงี้ยเพราะจริงๆแล้วเราออกไป เล่าเรื่องราวของตัวเราอะไรเงี้ยตัวตนของเราเป็นยังไงในมุมไหนที่เราเป็นอยู่เราก็คงจะดึงหลายๆ element นั้นมาบวกกับแล้วก็คงจะมี แขกรับเชิญมาแบบทำให้สีสันของการทำ fan meet มันก็สนุกขึ้นทำอะไรมากขึ้นอะไรเงี้ยส่วนจะเข้ามาทำยังไงก็คิดว่าเดี๋ยวจะทำให้มันพิเศษแล้วกันแต่ว่ายังไงเดี๋ยวรอดูดีกว่าครับ
ความพร้อมของตัวเองตอนนี้กี่เปอร์เซ็นต์คะ
เรียกว่า
ตอนนี้ครับ ตอนนี้ก็ให้สัก70แล้วกันเพราะว่ายังซ้อมไม่จบครับยังซ้อมไม่ถึงครึ่งเลยครับผมใช่
อ่า อ่า
เดือนนี้ก็คือมีแต่คิวซ้อมนะครับ ถ้าไม่เห็นหน้าก็คือซ้อมครับ ใช่
เรียกว่าฟินแน่
ก็คิดว่า ฟินแน่ๆไหมก็หวังว่าจะชอบดีกว่า พี่เบลสุพลก็เต็มที่มากๆเบลสุพลใช่
มีพี่เบลขึ้นเวทีด้วยป่ะคะ
ก็เนี่ยผมอ้อนอยู่ทุกวันเลยครับถ้าทุกคนแบบบอกเขาอยากให้เขาขึ้นเหมือนกันนะ ผมก็ไม่รู้ว่าผมก็คุยเขาเฮ้ยผมทำให้เขาเท่าไหร่ก็ไม่พอสักทีอะไรเงี้ย เป็นแบบเพลงขายเพลงไปฟังกันเยอะๆนะ
พูดถึงเพลงแล้วเนาะ
ครับ
ขึ้นวันละล้านล้านวิวเลย
โอ้ยไม่ถึงหรอกไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆครับก็ดีใจดีใจที่ มันกดดันมากหมายว่าเป็นเพลงแรกที่เรา ลงมาทำเองเยอะขนาดนี้ลงมา lead งานศิลปินเยอะขนาดนี้บวกกับออกมาทำค่ายของตัวเองเปิดบริษัทดูแลตัวเองด้วยอะไรเงี้ยมันก็ บวกกับมันเป็นเพลงจั่วของ EP ที่เรากำลังจะเล่าด้วยอะไรเงี้ยก็จริงๆมันมีความกดดันหลายอย่างมากๆอะไรเงี้ยก็ดีใจดีใจที่ปล่อยมาแล้วคนแบบชอบคนแบบสนับสนุนแล้วก็แบบทำให้เรารู้สึกว่าเอ้ยเราแบบพร้อมจะสู้ต่อพร้อมจะไปต่ออะไรเงี้ยครับ
โอเคนะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณมากครับ บัตร live stream ยังซื้อได้อยู่นะครับ <laughs> ทาง Ticketmelon นะครับพี่เบลเขาย้ำตลอดเลยครับผมอย่าลืมฝากให้ด้วยครับ
เออ